เคยคิดไหมว่าเราเริ่มศึกษาธรรมะตั้งแต่เมื่อไหร่ พระพุทธเจ้าได้อุปมายกตัวอย่างธรรมข้อนี้ไว้ พระสูตรบุรุษอาชาไนยผู้เจริญสี่จำพวก พุทธวจนะกับช่องโลไลท์ คนทั้งหลายเหมือนม้าอาชาไนยสี่จำพวก ภิกษุทั้งหลาย พวกที่หนึ่ง คนบางคนได้ยินเขาพูดถึงเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย ได้ยินเขาพูดถึงเรื่องของความทุกข์ ก็เกิดความสลดใจ เริ่มต้นทำความเพียร มีตนส่งไปในแนวธรรมะ เปรียบเสมือนม้าอาชาไนยที่เห็นเงาประตัก ภิกษุทั้งหลาย พวกที่สอง คนบางคนต้องได้เห็นการเกิดแก่เจ็บตาย ต้องได้เห็นเรื่องของความทุกข์ ถึงจะเกิดความสลดใจ เริ่มต้นทำความเพียร มีตนส่งไปในแนวธรรมะ เปรียบเสมือนม้าอาชาไนยที่ถูกประตักแทงเข้าที่ขุมขน ภิกษุทั้งหลาย พวกที่สาม คนบางคนต้องได้เห็นน้องชาย น้องหญิง บิดามารดา ญาติสายโลหิต ถึงแก่ความตาย ต้องได้เห็นเรื่องของความทุกข์ที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว เป็นเรื่องใกล้ตัว ถึงจะเกิดความสลดใจ เริ่มต้นทำความเพียร มีตนส่งไปในแนวธรรมะ เปรียบเสมือนม้าอาชาไนยที่ถูกประตักแทงเข้าถึงเนื้อ ภิกษุทั้งหลาย พวกที่สี่ คนบางคนต้องได้ประสบทุกข์เจียนตาย ต้องได้รับผลของทุกขเวทนาด้วยตนเอง ถึงจะเกิดความสลดใจ เริ่มต้นทำความเพียร มีตนส่งไปในแนวธรรมะ เปรียบเสมือนม้าอาชาไนยที่ถูกประตักแทงเข้าถึงกระดูก ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล บุรุษอาชาไนยผู้เจริญสี่จำพวก ซึ่งมีอยู่หาได้อยู่ในโลกนี้